นะแต่ส่วนหนึ่งที่เรื่องของเมตตามหานิยมก็คือขุนแผนนะ ทำไมผมชอบรุ่นนี้นะพายกุมารกัญญารุ่นนี้เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย หลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นรุ่นสุดท้ายฮะ ก่อนที่ท่านจะละสังขารเนี่ยรุ่นเนี้ยหลวงปู่แขกทำไมผมถึงศรัทธาหลวงปู่แขกมาก หลวงปู่แขกเนี่ยท่านมี ท่านมี มีความพิเศษอยู่ในตัวท่านหลายอย่างฮะ เคยมีที่ผมเคยเล่าให้ฟังฮะท่านปลุกเสกวัตถุมงคลท่านนั่งบนไตรมาสสูงๆฮะนั่งอยู่ด้านบนเนี่ย นะอยู่ๆท่านลอยลงมาข้างล่างอะนะคนตกใจกันหมดเลยฮะนึกว่าท่านตกลงมาฮะหลายคนงงเลยนึกว่าท่านตกลงมา ท่านลอยลงมาแล้วก็มานั่งปกเสกอยู่เหมือนเดิมฮะ มานั่งเสกอยู่เหมือนเดิมนี่หลวงปู่แขกนะฮะ นี่คือ นะจะว่าพลังจะว่าปาฏิหาริย์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่หลวงปู่แขกเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ นั่งเสกอยู่แล้วก็แล้วลอยลงมาแล้วก็มานั่งแล้วก็นั่งเสกนะหลายคนตกใจ แล้วท่านก็มีพลังหลายๆอย่างทำให้คนได้เห็นนะครับหลวงปู่แขกเนี่ย หลวงปู่แขกอายุเก้าสิบกว่าท่านเชื่อไหมผมเคยเล่าให้ใครหลายๆคนฟังนะหลวงปู่แขกเนี่ย ผมเคยสัมผัสกับท่านหลายหน ท่านเป็นพระเมตตาแล้วมีพลังจิตดีมาก สิ่งที่ผมเห็นจากหลวงปู่แขกก็คือว่า ท่านอายุเก้าสิบกว่าเนี่ยท่านงัดข้อเนี่ย งัดข้อกับฝรั่งตัวใหญ่ อายุมาก นะครับ สู้ท่านไม่ได้เนี่ยยังหนุ่มกว่าท่านเยอะเนี่ย งัดข้อแพ้ท่านน่ะ แล้วไปงัดที่ไหนรู้ไหม ไปงัดที่อเมริกาฮะ อเมริกา นะครั้งนั้นเนี่ย หลวงพ่อนะหลวงปู่แขกเนี่ยไปอเมริกาฮะได้รับการนิมนต์ไปอเมริกาแล้วก็มี นะพระครูภาวนาโสพล วัดป่าธรรมโสพลลพบุรีไปด้วย พระครูภาวนาไปด้วยนะครับไปที่อเมริกาตอนนั้นเนี่ยได้รับนิมนต์ไปอเมริกาปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นที่อเมริกาฮะ ก็คือว่า มันมีมันมีผู้ชายนะเป็นฝรั่งแล้วภรรยาเขาเป็นคนไทยเนี่ย ผู้ชายคนเนี้ยรูปร่างสูงใหญ่แล้วไปออกกำลังกายทุกวันภรรยาก็บอกว่า นะเขาชอบออกกำลังกายเขาไปออกกำลังกายทุกวันนะพอเขากลับมาวันนั้นเนี่ยเผอิญว่าหลวงปู่แขก ไปเนี่ยนะครับเขาเลยท้าทายหลวงปู่แขกฮะ เพราะว่าเขารู้ว่าหลวงปู่แขกเนี่ย ขึ้นชื่อลือชาเรื่องพลังอันแข็งแรงเพราะหลวงปู่แขกเวลาท่านเสกเนี่ยนะท่านเสกวัตถุมงคลเสกท่านจะทำน้ำมนต์ขันใหญ่ๆเนี่ย ทำน้ำมนต์ขันใหญ่ๆเนี่ยแล้วเวลาท่านเสกท่านจะนะจะ ชูขันน้ำมนต์แบบสุดมือเลยนะชูขันน้ำมนต์แล้วน้ำมนต์เต็มขันนะชูแบบสุดมือแบบเนี้ย หลวงปู่แขกนะฮะท่านยกชูแบบเนี้ยอายุเก้าสิบกว่า นะไม่มีใครชูได้ฮะไม่มีใครชูได้นอกจากท่าน แข็งแรงมาก นะท่านชูแบบเนี้ย นั้นเนี่ย นะท่านจะต้องแข็งแรงมากเลยท่านบอกการแข็งแรงเนี่ยมาจากพลังจิตทีนี้ว่าวันนั้นเนี่ย ฝรั่งคนเนี้ย จะให้จะจะบอกภรรยาว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเขาแข็งแรงกว่าอยู่แล้วเพราะเขาออกกำลังกายเขาเลยท้า ท้าหลวงปู่แขกบอกมางัดข้อกันไหม หลวงปู่แขกนั่งนิ่งฮะแต่ว่าพระครูภาวนาโสพลนี่ท่านเล่าให้ฟังเองนะครับพระครูภาวนาโสพลท่านเล่าให้ฟังท่านบอกว่าท่านห้ามไว้ ท่านบอกไม่เอา นะเดี๋ยวเกิดแขนเขินหักไปเป็นยังไงเรานะคนอายุมากแล้วนะนั่นยังหนุ่มแล้วก็โอ้โหแขนเบ้อเร่อเลยไม่เอาไม่เอาหลวงปู่แขกบอกไม่เป็นไร ท่านบอกว่าไม่เป็นไร เขาอยากงัดให้เขางัด นะตั้งงัดเลยนะครับนะตั้งงัดนะฝรั่งตั้ง นะพอเริ่ม ปังเดียวฮะ ฝรั่งลงเลยครับตกใจฮะนะลงเลยครับหลวงปู่แขกงัดฝรั่งลงไปเลยครับ ฝรั่งตกใจถามหลวงปู่แขกฮะแพ้แบบนี้ถามเลยฮะ หลวงปู่แขกทำไมแข็งแรงอย่างนี้พลังดีอย่างนี้หลวงปู่แขกบอกยังไงฮะ หลวงปู่แขกบอกว่านั่งสมาธิสวดมนต์ เท่านั้นเองนะเกิดอะไรขึ้นครับนะภรรยาแจ้งหลวงปู่แขกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฝรั่งไม่เคยไปออกกำลังกายเลยครับ อยู่บ้านครับนะสวดมนต์นั่งสมาธิฮะ ไม่ไปไม่ออกจากบ้านแล้วครับ นะตั้งแต่แพ้ไม่รู้อะสำนึกหรือไงก็ไม่รู้ว่าแพ้หลวงปู่แขกอะนะไม่ออกจากบ้านแล้วครับนะไม่ออกไปไหนแล้วเพราะว่างัดข้องัดข้อแพ้หลวงปู่แขกฮะ นี่คือหลวงปู่แขกนะครับวัดสุนทรประดิษฐ์ พิษณุโลก แล้วหลวงปู่แขกเนี่ยเสกรุ่นนี้เนี่ยท่านรู้ไหม มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์แบบ ล้วนๆเลยนะผมงงอ่ะ คือคือหลวงปู่แขกเนี่ยนะครับวันที่จะเสกพระรุ่นเนี้ยที่วัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม วันนั้นเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยนิมนต์หลวงปู่แขกแล้วนะนิมนต์แล้วนะครับ แต่ว่าทางวัดเนี่ยตอนแรกนะคนที่แจ้งข่าวบอกว่าหลวงปู่แขกว่างนิมนต์แล้วตรงวัน อยู่ๆเขาบอกว่าหลวงปู่แขกติดกิจนิมนต์มาไม่ได้ เอาเลยนะรุ่นนี้หลวงปู่แขกคงไม่ได้ปลุกเสกแน่แต่รุ่นก่อนเนี่ย เมื่อปีห้าแปดหลวงปู่แขกเคยมาเสกขุนแผนรุ่นหนึ่ง รุ่นพายชุมพลแต่รุ่นนี้เนี่ยกะจะให้ขุนแผนให้ให้ท่านเสกขุนแผนอีกรุ่นหนึ่งปรากฏว่าท่านมาไม่ได้ฮะ มาไม่ได้ทำยังไงฮะมาไม่ได้ก็คือมาไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เสียดายฮะหลวงปู่แขกมาไม่ได้ ปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่งผมเนี่ยได้มีโอกาสไปที่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ นะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่นะของคุณอุกรุงสยามที่อยุธยา นะพอผมลงจากรถ คุณอุนะอยู่บนรถตู้กำลังจะออกเปิดมานะบอกว่าเอ้าเสียชานะเขาเรียกผมเสียชาเขาบอกว่าเสียอุเขาบอกว่าเอ้าเสียชาจะไปไหนเราบอกจะมานี่แหละ เราไปด้วยกันไปไหนล่ะไปวันคล้ายวันเกิดของพระครูภาวนาโสพล หลวงปู่แขกก็อยู่ที่นั่น ผมบอกเอ้าหลวงปู่แขกอยู่ที่นั่นเหรอเอ้าเดี๋ยวไปเพราะว่าอยากจะไปนิมนต์หลวงปู่แขกหลวงปู่แขกท่านติดงาน นะนั่งรถไปกับอุกรุงสยามไปหาหลวงปู่แขกไปมุทิตาสักการะพระครูภาวนาก็เลยวันนั้นได้มีโอกาสได้คุยกับพระครูภาวนาบอกว่า นะท่านพระครูครับ จะนิมนต์หลวงปู่แขกไปเสกพระขุนแผนที่วัดบุญยฤทธิ์แต่ว่านะหลวงปู่แขกติดงานครับ จะให้หลวงปู่แขกท่านไปก่อนงานได้ไหมหรือยังไงครับนะอยากจะให้หลวงปู่แขกไป พระครูภาวนาบอกว่า ติดงานที่ไหนเราติดงานที่นี่แหละนะท่านต้องเสกที่นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหาช่วงให้ไปโอ้โหฮะหลวงปู่แขกไปได้ครับนะหลวงปู่แขกไปได้เอาแล้วสินะครับดูสิจากที่เป็นไปไม่ได้ไปได้ฮะ พอใกล้ถึงวันงานเกิดอะไรขึ้นฮะ ใกล้ถึงวันจะเสกโทรศัพท์มาเลยครับนะโทรศัพท์มาเลยบอกว่าหลวงปู่แขกมาตรงวันไม่ได้ฮะ นะมาตรงวันไม่ได้ต้องมาก่อนวันหนึ่งฮะ เอาละนะว่ามาก่อนวันหนึ่งไม่เป็นไรฮะก็มาก่อนวันหนึ่ง นะ พอ นะพอมาอีกได้รับโทรศัพท์อีกนะก็ใจตุ้มตุ้มต้อมต้อมคงมาไม่ได้แล้วทีนี้นะโทรศัพท์มาบอกว่าหลวงปู่แขกบอกว่ามาตรงวัน มาตรงวันแล้วมาก่อนด้วยเอาละโอ้โหดูสิมาตรงวันแล้วมาก่อนด้วยนะครับ แล้วแล้วผมก็ถามว่าแล้วท่านพระครูภาวนามาด้วยไหมครับ มาด้วยสิเอานะได้พระครูภาวนาด้วยเพราะว่าเป็นเจ้าพิธีชื่อดังครับนะพระครูภาวนามาด้วยหลวงปู่แขกมาแล้วหลวงปู่แขกรุ่นนี้ หลวงปู่แขก ท่านบวงสรวงนะท่านนะอัญเชิญเทวดาด้วยฮะซึ่งท่านไม่เคยทำ ในพิธีอื่นๆท่านไม่เคยทำนะครับ ท่านไม่เคยทำแล้วท่านก็ท่านก็นะสวดอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายเลยท่านอัญเชิญด้วยตัวท่านเอง งงไปทั้งงานเลยครับทุกคนงงหมดพระครูภาวนาบอกว่านะหลวงปู่แขกนะ ท่านเมตตาเต็มที่เลยหลวงปู่แขกทำให้แล้วผมฟังบทของท่านนะครับ ถ้าเป็นพราหมณ์เจ้าพิธีธรรมส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะมีอ่านนะฮะเขาจะมีนะเขาจะมีว่าอัญเชิญใครอัญเชิญใครเขาจะมีแต่หลวงปู่แขกเนี่ยอยู่ในสมองท่านหมดเลยฮะ ท่านจะอัญเชิญใครอัญเชิญใครมีหมดเลยครับหลวงปู่แขกโอ้โหฮะแล้วอัญเชิญแบบสุดยอดผมยังคิดว่าวันนั้นเนี่ยผมอัดวิดีโอไว้ด้วยนะแต่ว่าในโบสถ์เนี่ยเสียงมันก้อง บทนี้เนี่ยเสียดายฮะ เสียดายที่ไม่ได้รับการถ่ายทอดออกมานะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหนี่ผมยังอยากจะไปแกะบทนี้ออกมาเลยว่าท่านอัญเชิญเนี่ยนะอัญเชิญใครบ้างอะไรยังไงนะครับหลวงปู่แขกฮะแล้ววันนั้นเนี่ยทำพิธีนอกจากหลวงปู่แขกแล้วนะครับก็ยังมีพระครูภาวนาก็ทำพิธีอัญเชิญด้วยฮะ นี่เท่ากับว่าณพิธีเนี้ยอัญเชิญณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาถึงสามวาระด้วยกันฮะณพราหมณ์เจ้าพิธีทำวาระหนึ่งหลวงปู่แขกแล้วก็พระครูภาวนา หลังจากนั้นมา ไม่นานนักนะครับก็ได้รับข่าวร้ายในหลวงปู่แขกฮะท่านยังแข็งแรงอยู่เลยครับตอนนั้นแข็งแรงอยู่มากฮะ ผมได้รับข่าวร้ายหลวงปู่แขกนะท่านละสังขารเนี่ย ตอนแรกเนี่ยนะครับ เราได้รับรู้คนในนี้ลูกศิษย์ยังไม่รู้เลยนะครับแต่เรารู้ว่าท่านละสังขารเพราะว่ามีลูกศิษย์ที่อเมริกาเขารู้ก่อนฮะ เขานี่ฮะขนาดไกลขนาดนั้นนะเขารู้ก่อนนะครับนะที่นี่เขาปิดข่าวหมดฮะนะเขาปิดข่าวเขาบอกว่ายังไม่ลงรอรอให้พร้อมก่อนแล้วถึงจะจะให้ลงนะข่าวมาจากอเมริกาว่าหลวงปู่แขก ละสังขารแล้ว นะครับ แล้วผมถึงได้ลงเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews พอผมลงเพจเท่านั้นแหละลูกศิษย์โทรมาเลยบอกว่าหลวงปู่แขกนะท่านยังไม่ละสังขารลบออกก่อนได้ไหมผมก็ลบข่าวออกนะครับนะผมลบข่าวออกนะครับแต่จริงๆเนี่ยท่านละสังขารไปแล้วแต่เขาขอร้องให้ลบออกผมก็ลบออกก่อนนะ พอผมลบออกเท่านั้นแหละสำนักอื่นลงหมดครับนะลงว่าหลวงปู่แขกละสังขารแล้วผมเลยลงที่หลังเขาฮะนะเพราะว่าเขาบอกให้ผมลบก่อนผมก็ลบนะครับแล้วก็ลงที่หลังเขานะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าหลวงปู่แขกเนี่ยเป็นสุดยอดแห่งพระเกจิอาจารย์แห่งยุคเลยนะฮะ การสิ้นหลวงปู่แขกเนี่ยผมว่านะเหมือนแหมนะฮะนะเสียดายท่านฮะ เสียดายท่าน รู้ไหมว่าหลวงปู่แขกไปทำพิธีนะที่ไหนเนี่ยจะพิธีแบบโอ้โห ขนาดนะไปที่ นะไปที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับที่ไปทำเนี่ย ท่านจะทำแบบเต็มที่มากเลยหลวงปู่แขกฮะ แล้วจะเห็นนะครับการทำน้ำมนต์ของท่านกสิณไฟของท่านนะเทียนเนี่ยน้ำตาเทียนเนี่ยนะเต็มมือท่านเนี่ยท่านบอกว่าไม่ร้อนเลยนะเย็นนะฮะ นี่คือหลวงปู่แขกนะครับไหลลงมาเนี่ยแต่ถ้าใครไม่ ไม่เคยเนี่ยนะครับนะทำเนี่ยผมว่าพองนะฮะแต่ท่านเนี่ยนะหลวงปู่แขกเนี่ยท่านท่านมีกสิณไฟฮะ สุดยอดฮะ เวลาที่ผมพูดคุยแล้วพูดถึงหลวงปู่แขกเนี่ยผมมีความรู้สึกผมผมปลื้มปิติฮะ ตื้นตันใจฮะผมว่านี่แหละเกจิ ของจริง นะเกจิของจริงแล้วมีพลังจริงๆฮะ พลังในตัวท่านแล้วท่านก็ไม่เคยนะครับ ท่านไม่เคยไม่เคยพูดแบบ นะคือคือคุยอ่ะท่านไม่ใช่คนคุยอ่ะว่าท่านมีดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่ท่านมีดีจริงๆรู้หรือไม่ท่านเล่าให้ฟังนะฮะผมก็หัวเราะนะเนี่ยผมนั่งฟังจากท่านน่ะ ท่านบอกว่าท่านไปผ่าตัดนิ้วฮะ นะผ่าตัดนิ้วนะผ่าตัดนิ้วท่านก็นะท่านก็นะหมอคุณหมอก็นะรับการผ่าตัดอย่างดีเลยนะแล้วคุณหมอมาแจ้งนะมาแจ้งหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับ นะหลวงพ่อเนี่ยนิ้วก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อเหรอเหรอนิ้วก้อนใหญ่เหรอก้อนใหญ่แต่ผ่ามาหมดแล้วครับหลวงพ่อแต่สิ่งที่จะบอกหลวงพ่อก็คือว่า ผมไม่คืนนิ้วให้หลวงพ่อนะครับผมขอฮะ <laughs> นะหลวงพ่องงอ่ะนะหลวงปู่แขกงงอ่ะบอกว่าเอาแล้วจะเอาไปทำอะไรนิ้วเอาไปไว้บูชาครับนะนี่ฮะ นะนิ้วผมไม่รู้ว่านะที่นะที่ หลวงปู่แขกท่านบอกเนี่ยไม่รู้คุณหมอท่านไหนนะฮะมีนิ้วของหลวงปู่แขกเก็บไว้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมทุกอย่างของหลวงปู่แขกเนี่ยนะครับ เขาต้องการกันหมดนะฮะ นะต้องการกันหมด นะครับนี่คือพระเกจิอาจารย์ที่ผมบอกว่าผมเล่าทีไรผมมีความสุขแล้วเล่าทุกครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เราเล่าแล้วเนี่ย เล่าแล้วสบายใจฮะ เล่าแล้วได้สืบนะสืบ นะสืบทอดสิ่งดีๆนั้นผมบอกว่าผมรู้จักเนี่ยนะครับได้สัมผัสเกจิหลายองค์นะฮะหลายองค์แล้วเป็นเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเนี้ยนะอย่างองค์ที่ผมบอกนะครับอย่างหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอย่างเงี้ยนะองค์เนี้ยผมก็เคยสัมผัสหลวงปู่ทิมนี่ก็สุดยอดนะฮะ นะสุดยอดแห่งความเมตตาท่านดูนะครับขนาดว่าท่าน นะท่านชรามากแล้วนี่เก้าสิบกว่านะหลวงปู่ทิมอ่ะ เก้าสิบกว่านะท่านเคยเป็นทหารมาก่อนนะฮะ เก้าสิบกว่าตัวท่านใหญ่นะไปที่ไหนเนี่ย นะก็นั่งโอ้โหนั่งปกแบบ นะ ถ้าไม่จุดเทียนชัยก็ดับเทียนชัยนะสมัยเมื่อก่อนนะครับนะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนี่ท่านมรณภาพสังขารท่านไม่เน่านะ นี่อริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง นะ พวกนะครับเครื่องรางของขลังนะครับชันหมากของท่านเนี่ยสุดยอดมากๆนี่นะพอผมพูดถึงหลวงปู่แขกผมก็อดนึกถึงหลวงปู่ทิมไม่ได้ นี่คือเกจิ นะร่วมสมัยที่บอกว่าสุดยอดนะครับนะสุดยอดจริงๆนะครับนะอย่างนี้ เอาละครับนะคือมีเรื่องราวอะไรเราก็อยากจะพูดคุยนะฮะอยากจะพูดคุยนี่ฮะนะคุณบิ๊ก อาจารย์ครับสอบถามนกถึกทือครับถ้าไม่ใช่คนเล่นการพนันบูชาบูชาได้สิครับ ต่อไปเนี่ยคุณเชื่อไหมนกถึกทือเนี่ยจะมีการสร้างออกมาเยอะหลากหลายเกจิอาจารย์จะสร้างนกถึกทือ คุณจำคำผมไว้นะ นะ คุณสมหมายคุณแว่นแก้วคุณเอกบอกเลยครับช่วงปีห้าสิบหลวงปู่แขกกับหลวงปู่หงสององค์นี้ที่สุดแห่งยุค ใช่ฮะ หลวงปู่แขกนะครับคือคือเกจิสององค์เนี่ยท่านมีความโดดเด่นอยู่ในตัวท่านเองด้วยหนึ่งคือความเมตตาของท่านสองก็คือวิชาที่ท่านร่ำเรียนมา หลวงปู่หงเนี่ยรู้ไหมว่า หลวงปู่หงเนี่ยสิงสาราสัตว์ต่างๆเนี่ยรักท่านมาก แล้วเหมือนกับท่านสื่อสารได้อะ คือพูดง่ายๆคุยรู้เรื่อง นะคือสัตว์ต่างๆสิงสาราสัตว์เนี่ยงูเงอเนี่ยท่านคุยรู้เรื่องหมดนะ ไม่ว่าจะแมลงสาบนะไม่ว่าจะตะขาบไม่ว่าจะงูไม่ว่าจะสุนัขไม่ว่าแมวนะครับ แล้วไอ้พวกเนี้ยมันอ้อนท่านด้วยนะสุนัขก็จะไปนอนตักนะแมวก็จะไปนอนตักมันแย่งกันนอนตัก นะหลวงปู่หงฮะเพราะหลวงปู่หงเนี่ยท่านเป็นพระเมตตาแล้วสมถะเรียบง่าย เห็นไหมนะลูกศิษย์เนี่ยเข็นรถอะนะรถท่านนั่งไปบิณฑบาตนะฮะเอาเอารถเข็นไป <laughs> นะเนี่ยต่างประเทศเนี่ยนะครับ ต่างประเทศชื่นชอบมากในความสมถะเรียบง่ายแล้วมีมีวิชามีคาถาอาคมดีนะครับหลวงปู่หงอันเนี้ยท่านพูดถูกฮะท่านพูดถูกนะถ้ายุคนั้นเนี่ยนะหลวงปู่แขกกับหลวงปู่หงนี่ถือว่าสุดยอดฮะ ถือว่าสุดยอดนะคุณโจ๊กพิษณุโลกเสียใจกันทั้งจังหวัดครับอาการท่านไม่ดีตั้งแต่อยู่วัดแล้วครับ นะคุณโจ๊กพิษณุโลกนะครับอันนี้เขาอยู่ใกล้นะอยู่ใกล้กับหลวงปู่แขกนะครับนะนี่ฮะคุณธีรวุฒิใช่ครับผมก็อยู่ในพิธีวัดบุญยฤทธิ์หลวงปู่แขกชุมนุมเทวดาขนหัวลุกเลยนี่ฮะธีรวุฒิบุญชูเขาอยู่ด้วย แล้วไม่มีใครคาดคิดว่าท่านจะทำพิธีให้นะแบบนี้นะครับนะทุกคนเนี่ยโอ้โหนะนะคือรุ่นเนี้ยผมบอกให้นะ พระรุ่นเนี้ย ยังไงก็ยังไงก็น่าเก็บ แล้วแล้วเขาก็ตามเก็บกันอย่างเนื้อแบบเนี้ยอยู่ในต่างประเทศหมดนะฮะอยู่ไต้หวันหมดนะเนื้อทะเลสองสีเนี่ยแบบเนี้ยพอสร้างจำนวนน้อยอยู่ต่างประเทศหมด นี่ท่านรู้ไหมผมแขวนแขวนเนี่ยมีคนมาขอเช่าผมเนี่ย นะตั้งหลายคนแล้วผมไม่ ยังยังอยู่เลยอ่ะเพราะว่านะผมยังหวงอยู่นะฮะ เป็นสีวันเกิดผมด้วยนะสีวันเกิดผมด้วยนะสีฟ้าขาวเนี่ยนะผมขอใส่ไปก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งมามาขอขอตัดกันเลยฮะนะนี่ล่าสุดนี่บอกว่าอาจารย์องค์นี้เอาไปสองแสนเอาไหมแหม่ <laughs> แน่นะคุณจะเอากันอย่างนั้นเลยเหรอ นะคุณจะเอากันอย่างนั้นเลยเหรอนะขุนแผนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องแปลกฮะ ราคาเขาเนี่ยสร้างใหม่ๆราคาเขาก้าวกระโดดมากนะ นะบางรุ่นเนี่ยนะครับสร้างมาเนี่ยสู้กันถึงหลักหมื่นนะสู้กันถึงหลักแสนนะครับเป็นเรื่องที่แปลกมากขุนแผนเนี่ยไม่ใช่พระเก่ามากมายนะครับ นะท่านไปดูอ่ะภายกันยาปีอะไรปีห้าเจ็ดนะห้าแปดนะแต่ละรุ่นเนี่ยท่านไปดูฮะต่างประเทศเล่นกันแพงมาก ถ้าใครสนใจพระขุนแผนจริงๆลองไปสืบดูฮะราคาไม่ได้ตกเลยนะ ราคาก็ยังอยู่นะยังอยู่อย่างนั้น ทำไมพระขุนแผนราคาถึงดีฮะคือเขาไม่ได้เล่นเฉพาะคนไทยไงนะต่างประเทศเขาเอาไปเล่นเมื่อต่างประเทศเอาไปเล่นเนี่ยเขาก็อยากจะได้เนื้อพิเศษนะเนื้อพิเศษที่เขาต้องการแล้วเขาเอาไปเล่นแล้วเล่นราคาแพง นะราคาแพงฮะ นะ นี่พอดีว่าคุณธีธีรวุฒิบุญชูเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเลยมาบอกว่าเนี่ยนะหลวงปู่แขกฮะคุณโด้คุณจรูน นะคุณชัย คนชน นะคุณนะชิงชัยสวัสดีครับคุณพิซซ่าสวัสดีคุณต้นเล่าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณหน่อยครับนะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนี่ผมบอกตรงๆนะครับผมเนี่ย ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับหลวงพ่อหวั่นนะฮะแต่ผมได้ได้ ได้นำเสนอนะผ่านในเรื่องของประวัติเรื่องอะไรของหลวงพ่อหวั่นเนี่ยเยอะนะตั้งกับผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันนะครับนะหลวงพ่อหวั่นเนี่ยเป็นพระที่นะท่านเป็นพระที่ นะมีเมตตามากๆแล้วท่านเห็นใจเห็นจะเห็นความสมถะเรียบง่ายของท่านนะท่านจะเอาไม้กวาดมากวาดลานวัดมาอะไรยังไงแล้ววัตถุมงคลของท่านเนี่ย ผมว่าน่าเก็บนะ น่าเก็บแล้วหลายรุ่นก็ใช้ได้นะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณ นะ ปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วท่านเพิ่งเพิ่งละสังขารนะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ยพอหลังจากละสังขารก็มีคนเข้าก็ตามเก็บกันอยู่นะ